นี่มาคัส ลืมเรื่องเมื่อวานไปก่อน ระหว่างฉันกับแก มันไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้นเข้าใจตรงกันนะ เราเป็นแค่เพื่อนซี้กัน
เมื่อวานมึงไม่ได้ซี้มึงซี่กูเลยทำเป็นไม่รู้เรื่อง
แล้วแกจะให้ฉันทำยังไงวะมาคัส
ก็รับผิดชอบสิไหม
จะบ้าหรือไง แกลืมแล้วเหรอว่าพวกเราคือคู่หู bad boy เราต้องรักษาภาพลักษณ์ของเรามาคัส
รู้ไหมว่ามันเจ็บแค่ไหนตอนที่แกเล่นบั้นท้ายฉันนะแกเป็นของฉันนะไหมแกต้องรับผิดชอบสิ ของแกน่ะ อันใหญ่เท่าแขนเลยนะเว้ย ตัวก็ยังกับควาย ไม่รู้ละมึงต้องรับผิดชอบกูไหม ไม่งั้นกูไม่ยอม
นี่ พูดให้เคลียร์นะ
ว่ามา
แกยั่วฉันก่อนเอง เมื่อคืนนี้แกจำได้ไหม แกเป็นฝ่ายเริ่มก่อนมาคัส
นิ้วหรือแง่งขิงวะเนี่ย
ย้อนไปเมื่อคืนนี้
มันร้อนจังเลยไหมฉันชักจะมีอารมณ์แล้วเพื่อน
เป็นเหี้ยอะไรของมึงเนี่ย
พร้อมแล้ว โอ้โหเฮ้ย คุยแข็งแล้วไหมเฮ้ย
ผมไปแล้วนะครับ
ยืนอีกนานไหมฮะ มานี่สิคะ